สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับ มาส่งมอบนะครับรถสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับ ลูกค้าแฟนเพจนะครับนี่นะนั่งรอรับตัวกันแล้วนะครับ เดินทางไกลนะครับ มาจากร้อยเอ็ดมารับตัวรถสวยๆไปใช้งานกันนะครับ นี่นะคันนี้นะครับจอดรอแล้วอยู่ข้างหลัง Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 Smart Cab ปี 2011 นะ นี่ที่สำคัญเนี่ยให้ดูเลยโชว์กัน ถือเงินสดๆมาแบบนี้นะครับ ถือเงินสดๆมาซื้อกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาพาไปคุยกับลูกค้ากันนะครับ ว่าสาเหตุนะครับที่ลูกค้าได้เดินทางมาซื้อรถกับเราเพราะอะไรนะครับนี่ลูกค้ามาถึงแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับ ลูกค้าแฟนเพจเรานะครับนี่นะเดินทางไกลมานะครับ เดี๋ยวขอสอบถามหน่อยนะครับว่าสาเหตุนะครับที่ได้เดินทางมาซื้อรถกับเราเพราะอะไรนะเดี๋ยวขออนุญาตใช้ไมค์นี้นะ ถือไมค์ให้ผมหน่อยครับ นะครับ
รถที่นี้รถดีจริงครับรถคัดเกรดมาทุกคันครับ ต้องมาดูด้วยเองตัวเองครับผม มาตรวจสอบได้เลยครับ
ครับ
บริการก็ดีเหรอ
แล้วนะครับ
บริการดีมีน้ำใจครับผมราคาย่อมเยา
ครับขอบคุณมากนี่
ราคามิตรภาพครับที่นี่
ราคาเป็นกันเอง
ยังไม่ได้ถามมากเลยรีบ
ราคาเยาราคามิตรภาพราคาพี่น้องครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวขอสอบถามนะครับ เบื้องต้นนะ ข้อมูลนะครับ ข้อมูลรถที่เราดูในเว็บในเพจต่างๆนะครับ พอลูกค้าได้เดินทางมาเห็นรถสภาพจริงแล้วเป็นยังไงบ้างพี่เป็นยังไงบ้าง
ถูกใจประทับใจ
ข้อมูลดีครับดีเหมือนในรีวิวเลยครับดีกว่าในรีวิวอีกครับ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับผม
ตรงปก ตรงปกไหมพี่ตรงปกไหม
ตรงปกมากเลยครับ
ตรงปกเนาะ
สวยครับสุดยอดครับ
ได้เห็นข้อมูลทุกซอกทุกมุมเลย
ครับผมตอนถ่ายตอนรีวิวเนี่ยเห็นทุกซอกทุกมุมเก็บรายละเอียดดีมากครับผม
ถูกใจ
ประทับใจทุกอย่าง
ครับ
นี่ลูกค้า
เจ้าของก็รูปหล่อครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ตอนเดี๋ยวถามหน่อยตอนที่โอนเงินมาจองรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงถามอันนี้ถามจริงๆเลยนะ
จากใจจริงนะครับรู้สึกมั่นใจนะครับค่ายนี้ครับ
ถาม เป็นยังไง มั่นใจเนาะ
ดูมาหลายๆค่ายนะครับแต่ค่ายนี้เนี่ย ยอมรับว่าราคา ย่อมเยาครับผม
คุ้ม
ถูกกว่าที่อื่นมากครับ
เมื่อเทียบกันนะครับอันนี้คือเมื่อเทียบราคารุ่นนี้ตัวนี้สเปคนี้นะเมื่อเทียบกับที่อื่นแล้วราคาแตกต่างกันมากขนาดไหนพี่
ราคาแตกต่างกันหลายหมื่นเลยครับผม
ที่ดู หลายหมื่นเลยเนาะ
หลายหมื่นเป็นครึ่งแสนเลยครับผม
โอ้ ขนาดนั้นเลย
เอาจริงๆครับผม
เนาะใช่ไหม
ครับครับ
นะครับแล้วทีนี้นะครับพอได้มาเห็นรถสภาพจริงแล้วคุ้มไหมพี่เนี่ยกับเงินเนี่ยที่เราถือมาเนี่ยคุ้มไหม
คุ้มมากเลยครับผม
คุ้มเนาะโอเคถูกใจ
ถูกใจมากครับ
ไม่ผิดหวังที่เดินทางมาไกลๆ
ไม่ผิดหวังครับผม
โอเคครับขอบคุณมาก
ประทับใจทุกอย่างจ้ะ
ครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ นะ
ยอด
ครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพาพี่ชายมาซื้อสักคัน
โอ้ยินดีมากเลยครับยินดีมากเลยนะครับ นี่นะครับเป็นข้อมูลนะครับเป็นเหตุผลนะครับคำยืนยันเองของลูกค้าเราโดยตรงเลยนะนี่ที่สำคัญนะครับน่ารักจริงถือเงินสดๆมาซื้อกันแบบนี้นะครับรถของเรานะลูกค้าของเรานะครับอยู่ที่ไหนก็เดินทางมาซื้อกันนะครับ นะครับวันนี้นะก็ไม่รอช้านะครับก็จะมาส่งมอบกันเลยนะครับย้ำอีกทีนะ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ Smart Cab ปี 2011 นะครับ คันนี้สวยมาก ๆ จริงนะครับ ใครที่ต้องการนะครับ รถยนต์มือ 2 คุณภาพดีราคาถูกนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่จ่าอ๊อฟศิลาฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 0956698777 นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะ 0956698777 นะครับจ่าอ๊อฟศิลามีรถสวยๆคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ